สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับ ชั้นม .สี่ เล่ม สอง ครับ อยู่กันที่บทที่ สอง ครับ exponential และ logarithm ครับ แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ขอไข่ครับ หน้า ร้อยยี่สิบห้า ข้อ สาม ใหญ่ครับเขาบอกให้จัดอยู่ในรูปอย่างง่ายครับ การจะจัดอยู่ในรูปอย่างง่ายครับ เห็นไหมอันนี้ตัวนี้มันจะเป็นรูปที่รากที่ สาม ทุกตัวจะต้องเป็นรากเดียวกันก่อนมันถึงจะบวกลบกันได้ครับ ทีนี้มันก็จะอยู่ในการจัดรูปว่าเราจะจัดรูปได้แบบไหน โอเคไหมมาดูข้อหนึ่งเลย <coughs> รากที่สามต้องเหมือนกันสามตัวครับเนาะนั้นแสดงว่าตัวนี้อันนี้เป็นห้าอันนี้ยุ่งไม่ได้ครับ ก้อนนี้จัดไม่ได้เลยสี่มันได้แค่สองคูณกันสองตัวสี่ไม่ได้ บวกตัวนี้สองตัวนี้รากที่สามของสามสิบสองครับสามสิบสองนี่ถ้าเรามองเป็นเลขชี้กำลังเนี่ยมันคือสองกำลังห้าครับ มันคือสองคูณกันห้าตัว โอเคไหมแล้วก็ตัวนี้ครับ ลบกับรากที่สามของร้อยแปดนี่รากที่สามของร้อยแปด ร้อยแปดนี่มันคืออะไรสิบสองคูณเก้ามันก็คือสามกำลังสามครับ คูณกับสี่ก็คือสองกำลังสองแบบนี้ นี่คือร้อยแปดนะร้อยแปดมันแยกได้เป็นตัวนี้ พอมันเป็นกำลังรากที่สามเหมือนกันสามตัวแต่นี้มีห้าครับ มันก็จะเขียนได้เป็นห้ารากที่สี่ของสามรากที่สามของสี่สองตัวนี้ครับ ตัวนี้อ่ะถ้าไม่ชัวร์ครูลบก่อนก็ได้ แยกให้เห็นดีกว่า แยกให้เห็นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวแยกให้เห็นมันนี่คือสามสิบสองเนี่ยมันคือสองคูณกันห้าตัวครับ เขียนห้าตัวเลย เออ นี่ไม่ไม่เกินเอื้อมไม่เกินเอื้อมนะครับสำหรับคนไม่เก่งเนาะนี่เนาะเหมือนกันสามตัวดึงออกได้สองมีการเหมือนกันสามตัวรากที่สามดึงออกได้ก็เป็นสอง สองเจอสองก็กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นสี่ครับ แล้วก็เป็นรากที่สามเหลือข้างในรากอยู่อีกสองตัวสองคูณสองก็เป็นสี่เห็นไหมมันจะเป็นรากเดียวกันเห็นไหมส่วนตัวนี้ครับร้อยแปด ร้อยแปดนี่แยกได้เป็นตัวนี้ครับรากที่สามมันคือสองคูณสองครับคูณสามคูณสามแล้วก็คูณสามตัวนี้นะมีอะไรเหมือนกันสามตัวครับนี่ไงดึงออกไปได้ครับโอ้เขียนผิดเขียนตัวบนดึงออกไปได้พอดึงออกมาได้ปุ๊บมันก็จะเป็นลบอะไรครับตัวนี้มันก็จะเป็นลบสามรากที่สามของอะไรครับของสี่เห็นไหมมันจะเป็นรากที่สามของสี่เหมือนกันทุกก้อนเลยมันจะเป็นเหมือนกันทุกก้อนเลยนะรากที่สามของสี่รากที่สามของสี่รากที่สามของสี่เราเอาสัมประสิทธิ์ตัวหน้ามันมาบวกลบกันได้เลยห้าบวกสี่ได้เก้าลบสามเหลือหกนั้นแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบอะไรครับหกรากที่สามของสี่นี่คือการบวกลบกลนครับหรือว่ารากนั่นเอง เนาะไปดูต่อครับ แปดสิบเอ็ด เขียนให้เห็นก่อนก็ได้ครับ ไม่ได้ยากเกินความสามารถ แปดสิบเอ็ด มันคือ สาม คูณกัน สี่ ตัวครับ นี่ บวก ตัวนี้ครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดจาก สาม ครับ คูณกับ ห้า คูณกับ ห้า แล้วก็คูณกับ ห้า ครับ รากที่ สาม บวกครับ ตัวนี้ สอง ข้อ สอง ตัวนี้ครับ มันคือ หกสิบสี่ คูณ สาม อืม หกสิบสี่ คือ สี่ คูณ สี่ คูณ สี่ แล้วก็คูณ สาม แยกแบบนี้ อ่า รากที่ สาม เราอาจจะแยกเป็น สอง ก็ได้นะ ไม่ผิด เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันเอาออกครับ ตัวนี้เราจะเขียนได้เป็นตัวนี้ครับ สาม รากที่ สาม ของ สาม บวก ห้า รากที่ สาม ของ สาม เห็นไหม บวก สี่ รากที่ สาม ของ สาม นี่ไง ไม่บวกนะตัวนี้ ลบครับ นี่ รากที่ สาม เหมือนกันทุกก้อนแล้วเห็นไหมครับ นี่เหมือนกันแล้ว เหมือนกันแล้ว เหมือนกันแล้ว เอาตัวเลขข้างหน้ามาจัดการได้เลย สาม บวก ห้า เป็น แปด ลบ สี่ เหลือ สี่ นั้นแสดงว่าข้อนี้ตอบ สี่ รากที่ สาม ของ สาม อีกทีหนึ่งก็จบครับ นี่คือข้อ สอง ไปดูต่อข้อ สาม ครับ ข้อ สาม เป็นรากที่ สอง ครับ อันนี้เป็น สาม ครับ รากที่ สอง แก้ไม่ได้ ตัวนี้ครับ แยกหน่อย ตัวนี้ สามสิบสอง คือ สอง คูณกัน ห้า ตัว อืม หกสิบสี่ ครับ หกสิบสี่ นี่ เขียนได้แบบนี้ จริงๆ ถ้าเขียน สอง ก็ได้นะ สอง คูณ สอง คูณ สอง มันคูณกัน หก ตัวครับ หกสิบสี่ นี่ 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 นี่รากที่ สี่ นั้นแสดงว่ารากที่ สอง เหมือนกัน สอง ตัวครับ ดึงออก ดึงออก อันนี้เหมือนกัน สี่ ตัวครับ เหมือนกัน สี่ ตัวดึงออก ก้อนสุดท้ายจะมีเลสในสุดครับ สาม รูทสอง อันนี้ดึง สอง ออกมา สอง ตัว สอง เจอ สอง เป็นคูณกันครับ เป็น สี่ รูทสอง เห็นไหม ตัวนี้ครับ อันนี้แอบคิดหน่อย ที่แน่ๆมันดึงอะไรออกมาได้ มันดึง สอง ออกมาได้แหละตัวหนึ่ง ทีนี้ครับ มันก็จะเหลือรากที่ สี่ ครับ ของ สอง กำลังสอง รากที่ สี่ ความหมายตัวนี้ ถ้าเราเรียนเรื่องเลขยกกำลังมาแล้ว แสดงว่ามันกำลังอะไรครับ กำลัง หนึ่งส่วนสี่ แบบนี้ ตัดได้เห็นไหม มันก็จะเหลือ สอง มันก็จะเหลือ สอง กำลังอะไรครับ หนึ่งส่วนสอง หรือว่ารูทสองนั่นเอง โอเคไหมนั้นแสดงว่าตัวนี้เขียนได้เลยว่าเป็น root อะไรครับ ว่าเป็น root สองโอเคไหม ตัวนี้นะอันนี้อันนี้มาจากความรู้เดิมนะครับนี่มาจากความรู้เดิมนี่ ก้อนนี้ครับ มันเป็น root สองเหมือนกันทุกก้อนเลยครับเห็นไหม มันเป็น root สองเหมือนกันทุกก้อนแล้วทำอะไรได้ครับก็เอาตัวเลขมาดำเนินการกันได้ครับครูเขียนลบอีกแล้ว เขียนบวกมันเป็นลบนะสามบวกสี่ได้เจ็ดลบสองเหลือห้าครับ นี้ตอบห้า root root สองได้ตัวนี้ ไปเลยครับเริ่มเลยตัวนี้ root สี่ถอดได้เหลือสองครับ x กำลังสามดึงออกมาคู่หนึ่งก็เหลือ root x แบบรวดเร็ว สิบหกถอดได้เหลือสี่ x ดึงออกมาได้สองตัว อันนี้จริงๆต้องใส่ค่าสมบูรณ์ให้มันนะ อืมแต่เขาเขาน่าจะบอกว่า x เป็นบวกแล้วล่ะ ไม่บอกด้วยครับจริงๆถ้าถอดค่าสมบูรณ์ออกมาเหลือ x เป็นแบบเขาจะใส่เป็นค่าสมบูรณ์ไว้ ค่าสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะบวกลบกันไม่ได้อันนี้มีเก้าตัวก็ดึง x กำลังสี่ออกมาได้ x มาได้สี่ตัวแล้วก็เหลือ x ไว้ในนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ก้อนนี้ผิด ก้อนนี้เหลืออะไรไว้มันครับ มันมีห้าตัวดึงออกมาแค่สองคู่ ก็เหลือ x ไว้มันครับอืมได้ตัวนี้ <coughs> นะได้ตัวนี้ออกมา จะได้แบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับบวกลบกันไม่ได้ เพราะมันเป็นพหุนามคนละดีกรีกันครับ สิ่งที่เราทำได้มากสุดคือการใช้การดึงตัวร่วมดึง สอง x ออกมา ก้อนนี้ก็เหลือ x root x ลบ สอง x root x จริงๆมันดึง root x ออกมาได้อีกดึง root x ด้วย ดึงนี่ สอง x root x ออกมา ก้อนแรกดึงออกหมดเหลือหนึ่งก้อนนี้สี่ดึงออกไปสองก็เหลือสอง เหลือ x บวก สองไม่มี ดึงสองไม่ได้ ก้อนนี้ดึงสองไม่ได้ดึงได้แค่ตัวนี้ ก้อนนี้ต้องทิ้งเลขสองให้มัน ก้อนนี้จะต้องเป็นเลขสี่ เพราะก้อนนี้ดึง x กับ root x ออกไปก็จะเหลือ x กำลังสาม อืมได้แค่นี้ครับ ไอ้ตัวนี้เราใช้การดึงตัวร่วมเนาะอันนี้เราดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมครับ ความรู้มาสองนะครับดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบโดยใช้การดึงตัวร่วมออกมา ข้อสี่ก็จบครับประมาณนี้ครับบวกลบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพหุนามคนละดีกรีกัน นะครับแต่มันเป็น root x เหมือนกันแล้วนะครับทำได้แค่นี้ครับ โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ